ครับ ต้องบอกว่าถ้าเข้าสนามไม่ได้นี่เรามีจออยู่ที่อาคารนิมิบุตรนะครับ
โอ้โห
ไปชมตรงนั้นได้นะครับ
ใช่ครับ ไปรับชมได้เลยครับก่อนที่จะถึงนัดชิงชนะเลิศครับ นี่คือปรากฏการณ์ fever ของฟุตบอลนักเรียน 7 คนแชมป์กีฬา 7 HD แชมเปี้ยนคัพ วันนี้ครับ
ดูครับไฮไลท์ เพียง 39 วินาทีครับ จิรพัฒน์แล้ว หัวหินวิทยาคมครับมาได้ประตูที่ 2 ครับ จิรพัฒน์คนเดิมครับ จังหวะ ล็อกหลบพัชรพลครับเน่ของทางฟุตบอล นักเรียน7คนแชมป์กีฬา 7 HD คือไว้ใจครับ แล้วดูลูกไฟลูกนี้ครับของทางคณพจน์อินทสิงห์ครับสามเหลี่ยมให้ทางอัสสัมชัญศรีราชาไล่มาเป็น 1-2 ครับ แล้วดูจังหวะนี้โต้กลับครับปฏิพัฒน์จ่ายให้ธีรพัฒน์ ล็อกขวาล็อกซ้ายแล้วยิงเข้าเสาไกลครับ ตีเสมอให้ทางอัสสัมชัญบรรยากาศแบบนี้แล้วชื่นใจครับ กองเชียร์ทั้ง 4 ทีมครับ มากัน